สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Unix Shell ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราก็ยังจะอยู่ที่ตัว Bash Shell รวมถึงตัว Z Shell นะครับก็ใช้ร่วมกันได้เนี่ย โดยที่ฟีเจอร์ในวันนี้มาดูนะครับอันนี้จากหน้าวิกิเนี่ย ฟีเจอร์ของตัว Bash Shell เนี่ยอันแรกที่เขาโชว์ให้ดูเลยก็คือตัว brace expansion นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไงในการประยุกต์ใช้งานนะฮะ โดยที่ในวันนี้ผมก็จะใช้ตัว Git Bash นะครับ สำหรับคนที่มีเครื่อง Windows เนี่ยก็สามารถทดลองใช้ตัว Shell ตัวนี้ได้ก็คือมาคลิกตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดติดตั้งก็ง่ายๆก็กด next ไปเรื่อยๆผมมีทำคลิปวิธีการติดตั้งไว้อยู่มุมบนด้านขวามือนะครับ พอเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น Windows เนี่ยเราก็หาตัวเนี่ย Git Bash หรือว่าจะ search ก็ได้นะฮะอย่างเช่นเนี่ยพิมพ์ Git เข้าไปเนี่ยเครื่องผมโชว์ขึ้นมาอันแรกก็คือตัว Git Bash ตัวนี้ คลิกเข้าไป เนี่ยเราจะได้หน้าตา Terminal แบบนี้เดี๋ยวผม cd demo เข้าไป มาดูคอนเซปต์ของตัวที่เรียกว่า brace expansion กันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ย ทำอะไรกันบ้างอย่างแรกมาใช้ตัว echo เพื่อโชว์ข้อมูลสมมุติว่าผมต้องการโชว์ตัวเลข1 2 3 4 5นะครับผมก็คงพิมพ์1 2 3 4 5ผมได้ echo 1 2 3 4 5แต่คราวนี้ถ้าผมเปลี่ยนเป็น echo แล้วก็วงเล็บปีกา วงเล็บปีกาตัวนี้ก็คือคำภาษาอังกฤษเรียกว่า brace นั่นเอง แล้วผมพิมพ์ 1.5 แบบนี้ enter ผมก็ได้1 2 3 4 5หรือว่าผมจะเอาตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเอา2018ไปจนถึง2025สมมุติเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ทำได้นะฮะซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับหรือว่าตรงนี้ผม พิมพ์อย่างนี้ยังได้เลยสมมุติว่าเติมบางตัวเข้าไปข้างหน้าที่อยู่นอกวงเล็บปีกกานะฮะ แบบนี้ผมก็ได้ year พวกนี้ออกมา หรือว่าผมบอกว่าเติมข้างหลังด้วยแล้วกันเป็น .txt แบบนี้ ผมก็ได้แบบนี้งั้นถ้าได้แบบนี้เราประยุกต์ได้เยอะแยะเลยอย่างเช่นผมต้องการสร้างไฟล์ที่มี pattern แบบนี้เนี่ย นะฮะ ผมก็ แทนที่จะ echo ก็ touch แทนนะครับ แล้วก็ 2018.2025 .txt เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างไฟล์พวกนี้ขึ้นมาให้ในเครื่องเรานะฮะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผม ls year มาดูเห็นไหมครับผมก็จะได้เนี่ย ไฟล์พวกนี้มาหรือว่าเราทำอย่างนี้ยังได้เลยนะครับ เราบอกว่า touch ตัวนี้พอ year เสร็จผมบอกว่ามีตัว month 1.12 เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะสร้างเนี่ยข้อมูลปี 2018 แล้วก็มีเดือน 1 ถึง 12 ถัดมาก็ 2019 เดือน 1 ถึง 12 ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวผมขอแก้นิดนึงจะได้ตัวเลขไม่เยอะเกิน เอาถึงแค่นี้พอนะ enter แล้วผมก็ ls ตัว year ออกมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะได้เนี่ย year แล้วก็ตามด้วยตัว month 1ถึง 12 ออกมา หรือว่าจริงๆแล้ว echo ตรงนี้เรายังทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติผมบอกว่าผมต้องการตั้งแต่ปี 1900 จุดจุดถึง 1970 แล้วกัน แล้วผมจุดจุดเนี่ยผมจุดจุดเติมเข้าไปอย่างนี้อีกดูนะครับว่าเป็นไง มันจะได้เนี่ย step นะครับ ตัวสุดท้ายคือ step งั้นตัวแรกคือ 1900 ถัดมาก็บวกขึ้นไปอีก 10 เป็น 1910 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วคราวนี้มาดูต่อนะครับ สมมุติผมบอกว่าในนี้ผมต้องการแสดงไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น CSV ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาเล่นๆ 2-3 อันนะครับ ผมก็จะใช้คอนเซปต์ของตัว brace expansion แล้วกัน ผมก็ touch ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นข้อมูลทำงี้ก็ได้นะครับ project แล้วก็มีขีดล่างอันหนึ่งแล้วผมบอกว่านอกจากตัวเลขแล้วผมใช้ตัว ABC ก็ได้อย่างเช่น A ถึง F แบบนี้ .csv เดี๋ยวผมก็จะสร้างไฟล์เนี่ย project ขีดล่าง A project ขีดล่าง B ไล่ไปเรื่อยๆ ลองดูนะฮะเห็นไหมครับ ผมก็มีเนี่ย project A B C D E F แบบนี้ แล้วคราวนี้ผมบอกว่าผมต้องการหาไฟล์ที่นามสกุล CSV แล้วก็ไฟล์ที่นามสกุล txt ผมสามารถรวม 2 คำสั่งนี้เข้าด้วยกันได้ เดี๋ยวนะครับ ผมบอกว่าไฟล์ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า star dot แล้วก็ในตัว brace เนี่ย csv txt แบบนี้ มันก็คือการ list ตัวไฟล์ที่มีนามสกุล csv หรือ txt นั่นเอง เห็นไหมครับ เนี่ย txt พวกนี้มี csv เนี่ยออกมา หรือว่าเราจะทำอย่างนี้ยังได้เลย สมมุติว่าผมจะสร้างเป็นโฟลเดอร์แทนนะฮะ สมมุติว่าในโฟลเดอร์ผมต้องการสร้างแบบนี้ ผมลอง echo ให้ดูก่อน สมมุติว่า pattern ของมันนะครับ สมมุติว่าผมตั้งว่า fx แล้วก็ 1 จนถึง 5 แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์อันนี้ขึ้นมานะฮะ ผมก็ทำงี้ mkdir คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ถ้าพิมพ์แบบปกติเราก็พิมพ์ fx 1 fx 2ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง fx 5 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ความสามารถของ brace เราก็บอกอ่ะนี่เลย fx 1.5 แบบนี้ enter ไปคราวนี้ ผม list ออกมาเห็นไหมครับ ผมก็จะมีเนี่ยโฟลเดอร์พวก fx แบบนี้นั่นเอง หรือว่า list จะดูเฉพาะโฟลเดอร์นะครับ ไม่ได้โฟลเดอร์ผมต้องทำแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ก็คือวิธีการ หรือว่าเราจะลบโฟลเดอร์พวกนี้ เราก็ทำงี้ได้นะครับ rm นะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ก็ขีด r เข้าไปด้วย แล้วก็บอก fx แล้วก็สมมุติว่าจะลบแค่1ถึง3ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลบหมดนะครับ เนี่ย ก็ทำแบบนี้นะหรือว่าเราจะไปผสมกับตัวอื่นก็ได้ อย่างเช่นในนี้ เดี๋ยวผม มีไฟล์ชื่อว่า ผมทำงี้ก็ได้นะ ผมรู้ว่าในเครื่องผมมีไฟล์ cat กับ dog.txt นะ ตรงนี้มันก็จะ list ออกมานะครับ ตรงนี้จะขีด l เป็น long ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ brace expansion เนี่ย คราวนี้ผมต้องการ grep หาข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นตัวพันธุ์สุนัขเนี่ย ผมบอกว่าในนี้ grep โดยที่ตัวนี้เป็น case insensitive เนี่ย หาคำว่า American แล้วก็บอกว่าหาจากไฟล์ชื่อว่า cat กับ dog แบบนี้ enter เห็นไหมครับ สายพันธุ์ที่มีอเมริกันอยู่อย่างเช่น American Bobtail American Curl แบบนี้ ส่วนที่เป็น dog ก็มีเนี่ย American English Coonhound แบบนี้ Eskimo Dog เนี่ย เราสามารถเขียนงี้ก็ได้ เราบอกว่าอ่ะเราใช้คอนเซปต์ของ brace เนี่ย เราก็ บอกว่า cat แล้วก็ dog แบบนี้ .txt นะครับคำตอบออกมาเหมือนกัน ลองเอาเทคนิคของตัว brace expansion ไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ